สวัสดี สวัสดีครับทุกคน เราเจอรถที่มีรหัสดาวครับ เมื่อกี้ป๋าเขา บีบแตรใส่ตูดผมแล้วนะฮะเขาคิดว่าผมไม่เห็น แต่จริงๆอ่ะผมเห็นครับ <laughs> เห็นครับนี่ครับไอ้ยา <laughs> ผมเห็นแล้วป๋านะฮะนี่ ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ สร้างเพื่อนได้จริง ทักทายกันได้จริง เอ้าเฮ้ย เอ้าสวัสดีครับป๋า ป๋ารายงานตัวหน่อยแล้ว
อ๋อลุงสมครับ
จะไปไหนเนี่ย
จะไปจันทร์ครับ
เหรอถ่ายรูปกันก่อนได้ไหม ได้ <laughs> ไปใส่ของที่ไหนมา ป๋าไปใส่ของที่ไหนมา
น้องไก่ครับ
ของใหญ่ ใส่มาเยอะไหม
ทำมันนิดเดียวเอง
ปลาอะไรอ่ะ
ตามไปตามปุ๊บ
อ๋อปลาฟิตเหรอเอาไปทำเหยื่อเหรอโอ้
ครับ เรือไม่เข้าไปเอาฟิตไปแทนก่อน
เหรอโอ้ยมา
ตามมาแต่นู้นแล้วแยก
เห็นแล้วผมแกล้งป๋ากันแหละแหมมาถ่ายนิดนึงถ่ายรูปกันนิดนึงมา หนึ่งสอง โอเคถ่ายด้านหลังด้วย
ครับ
แหม เป็น6 ล้อนะฮะโอ้โหสุดยอดเลย
ปกติวิ่งอยู่กับคุณเตนะครับตาตานะครับ
แล้วปูก็ไปไหนอ่ะวันนี้
วันนี้ปู่ก็จับปลา
ปลาอะไรอ่ะ
จับปลา
อ๋อจับขายด้วยเหรอ
จับขายแล้วก็ลากตามมีคนมาซื้อลากขึ้นมาแล้วก็
กิโลเท่าไหร่แพงไหมตอนนี้
ตอนนี้ไม่แพง140เจอโควิดไปไม่รอดเลย
ทำไมอ่ะ <laughs> ไม่มีคนกินปลาเหรอ
จบ
<laughs> เดี๋ยวขอถ่ายรูปกันก่อนนะฮะหนึ่งสอง
ครับ
โอเคขอบคุณมากป๋าผมเห็นแล้วป๋าตามตูดผมมาผมมาหาที่จอดมอแค่นั้นเอง
ไม่เคยเจอกันเลย
ชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับทักทายได้จริงนะฮะนี่ครับรหัสดาว847ครับนี่
ครับ
มาเอาอีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่งใกล้ๆใกล้ๆเอาใกล้ๆเดี๋ยวไม่เห็นความหล่อว่าใครหล่อกว่ามาเดี๋ยวนะหนึ่งสองสาม โอเคเดินทางปลอดภัยนะป๋านะขอบคุณมากเลยขอบคุณมากครับ นี่ฮะโอ้โห6 ล้อนะครับเป็นรถ6 ล้อ จ้าโชคดีครับโชคดีป๋า ผมจะไปจันทร์เดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปรถดำ โชคดีนะเดินทางปลอดภัยนะจ้า
ครับ
โอเค
โอ้ยจะไปหา กำลังซื้อรถดำเหมือนกัน
เหรอ แถวไหนมีขายอ่ะ
ผมสั่งใหม่เลยอ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
เป็น6 ล้อ240
อ๋อใช้6 ล้อ6 ล้อก็งานดีถ้าเรามีทีมงานไหม
พอดีหลานมันรับเหมาอยู่เอาไปวิ่งร่วม
อ๋อเราไปวิ่งร่วมกับเขาอย่างนั้นสบายเลยถ้าเรามีทีมงานใหญ่ๆอ่ะ6 ล้อดีกว่า
แต่ ก็ทีมงานไม่ใหญ่ครับเขาเพิ่งทำเหมือนกันครับแต่ว่าเขามีอยู่5 คันละ
ไม่แต่ว่าถ้าซื้อไว้ได้มันก็ทำเงินได้อะป๋า
แต่มันแพงอะ
เท่าไหร่อ่ะ
ตก2.4 ล้านครับ
โอ้ใหม่เลยเหรอ
ใช่
โอ้
รถเก่ามันใช้เงินดาวเยอะ
ใหม่ก็ดีแต่มันแรงทุน
รถเก่ามันใช้เงินดาวเยอะเรามีเงินดาวเยอะ
แต่รถเก่าก็ใช้ไปก็ซ่อมไปเหมือนกัน
ใช่
อยู่
รถขยะ ตั้งตกแล้วล้านต้นๆอ่ะ
ครับ
1.2 ล้าน 3
ครับ
แล้วก็มีอยู่คันในทีมงานอ่ะใช้ไปซ่อมไปใช้ไปซ่อมไป
มันไม่คุ้มกันแต่ถ้าเอาใหม่ผมว่ามันโอเคกว่าแต่มันแรงทุนแค่นั้นแหละ
ก็เลยตัดสินใจเอาใหม่เลย <laughs> เดี๋ยวทำผ่อนไปเรื่อยๆ
โอ้ยยังสู้ไหวป๋าโอเคโชคดีขอบคุณมากขอบคุณมากครับเดินทางปลอดภัยจ้าเอาแล้วป๋าจะได้ไปนะครับนี่ฮะรหัสดาว847ครับโอ้โหป๋านำผมไปก่อนเลย <laughs> นี่ครับ สมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะนะครับทักทายกันได้จริงครับ นี่ฮะโอ้โหเราเห็นกันเราก็ต้องจอดคุยกันนิดนึงนี่แหละครับความน่ารักของสมาชิกของชมรมที่นี่มีเพื่อนเยอะครับ โชคดีครับโชคดี เดินทางปลอดภัยครับป๋า ลอดาว847รายงานตัวด้วยนะจ๊ะรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ